บ้าน huaynamkao ใครๆก็รู้ว่ามีผีแม่ม่ายดุ เมื่อก่อนแถวนี้มีแต่ป่า มีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง ทุกบ้านต่างก็เจอปัญหาเดียวกัน คือผู้ชายในบ้านมักจะป่วยตายแบบไม่มีสาเหตุ หมอผีบอกว่าเป็นเพราะผีแม่ม่าย ลุงสมชายเล่าให้ฟังว่า แกเคยเจอผีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาว ยืนอยู่หน้าบ้านตอนกลางคืน แกเลยรีบปิดประตู แต่พอหันหลังกลับมา ผีก็มายืนอยู่ตรงหน้าแกแล้ว เฮ้ย ใครวะ ออกไปนะ ลุงสมชายตะโกนสุดเสียง แต่ผีแม่ม่ายไม่ตอบ แค่ยิ้ม ตั้งแต่วันนั้น ลุงสมชายก็ไม่สบาย แล้วก็จากไปอย่างสงบ เหมือนคนอื่นๆ ไอ้หนุ่ม ถ้าจะมาเที่ยวแถวนี้ ตอนกลางคืนห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาด ไม่งั้นอาจเจอดี บ้าน huaynamkao ยังคงมีเรื่องเล่าของผีแม่ม่ายต่อไป และมันจะตามหลอกหลอนคนที่ประมาทตลอดกาล